ก็ถือเป็นบุญอย่างยิ่งพี่น้องเอ้ยนะครับ
โอ้ยอย่าจูดมาทางนี้เด้อ
ตั้งแต่เช้าๆนะครับผมนี่ขึ้นเมื่อหาพญาแถน ว่าเบรกเพิ่นไว้นะครับตอนแรกว่าสีเหี่ยวนะครับผมว่าอย่าเฝ้าเหี่ยว
อืม
กันไว้ซะก่อนผมว่า <laughs> ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆจังเหี่ยวให้พี่น้องหอดเฮือนหอดซ่านก่อนผมว่า จักเพิ่นสิอันได้บ่ได้พี่น้อง รุ่นซอยกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนนะครับที่พี่น้องที่เดินทางมาหอดแล้วนะครับทางด้านขวามือพี่น้องก็จะเป็นจุด
ว้ายเป็นแทงใส่ถุงเท้า
น้ำดื่มนะครับซึ่งมีน้ำห้อนนะครับ
บ่ถอดถุงเท้า
น้ำห้อนต้มสมุนไพร แล้วก็กาแฟห้อน แล้วก็พี่น้องที่นำข้าวปลาอาหารมา
อ่าอันเพิ่นย่างกลางนะนี่ไปย่างเต็มมอมันเทื่อมันลื่นลงว่ะ
ร่วมในงานของ ในมื้อนี้นะครับโรงครัวของเฮาเดินตรงไปทางด้านทิศเหนือ
ลื่นนะมันลื่นเนาะอันนั้นเป็นขี้ไข่ย่างทั้งผีดีกว่า
นะครับ แล้วก็ ในส่วนของห้องน้ำ สำหรับ
เป็นคุ้มหนึ่งของบ้านหัวหน้า นะครับบ้านหัวหน้าเฮาแตกไป อ่า หลายจุดนะครับ อ่าศูนย์กลางอยู่คือคุ้มบ้านใหญ่ รัศมีกับสิมีบ้านเขื่อน ไปแล้ว <laughs> ต่อไปก็สิไปอยู่น้ำไห้ครับบ่ค่อยมีเพราะว่า บ้านหัวหน้าเฮานี่สิมีแต่ไห้หน้าเป็นส่วนมาก นะ
ซึ่งเพิ่นก็ ให้ความอนุเคราะห์นะครับ
ส้มบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ
นอกจากเพิ่นจะทำศึกษาแล้วมื้อนี้เพิ่นก็ยังได้เดินทาง
บรรยากาศข้ามสะพานมาทำบุญพี่น้อง
มาเป็น มุขเป็นประธานเฮาในมื้อนี้นะครับ
ข้ามสะพานมาทำบุญ
ก ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
เป็นสะพานน้อยๆ
ปีนี้นะครับ ปีที่แล้วนี่พี่น้องมางานสังฆทานเพลของวัดโพธิคีรี
จ้ะ ล่างข้ามสะพาน
ฝนตกแห้ง นะครับ น้ำพัดแห้งพี่น้องกับโอกาสขาม ปีนี้พี่น้องบ้านเมืองเพิ่นเกิดสมบุญกันเลยสะพานลอยนะครับพี่น้อง
คอยยาง เดี๋ยวสะพานหักก่อน
นะครับสะพานลอย
นี่คืองานบุญสังฆทานบ้านเขื่อน
เป็นสะพานใหม่ตอนนี้แม่ใหญ่กำลังขามนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับเป็นสะพานสะพานใหม่
กำลังจ้ะ ถึงสิเป็นหนทางมายาก
น้ำแห้งเขาก็สามารถย่างได้นะครับแต่ว่ารถยนต์รถจักรยานยนต์ก็สามารถผ่านได้นะครับ
แต่ก็บ่สามารถห้าม คนทำบุญได้
พี่น้องเคยผ่านขัวอยู่บ่แต่ก่อนนะครับขัวขามหวยขยงนะครับตรงนั้นคือได้บรรยากาศเลยในตรงนั้น คือเพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นเฮ็ดไว้เพื่อที่ว่าหนึ่งนะครับ เมื่อใดฝนตกแห้งพระอาจารย์เพิ่นก็ไปบิณฑบาตเพิ่นก็ข้ามน้ำทั้งนี้บ่ได้นะครับก็ต้องใส่สะพานเท่านั้นนะครับ
อืม
ขอคือมืองานในมือนี้นะครับ พี่น้องที่มาจากโซน
คอยเด้อ
ดอนมวน
ผ้าโยดลงเด้อ
ทุ่งสว่างนะครับ